เมนู petit pois ค่ะ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาไวน์ขาวนะคะ วันนี้ เทสซี่ก็จะใส่ ผัดนะคะ หอมใหญ่ ครึ่งลูกหรือลูกหนึ่งนะคะ ใส่ไปเลยแล้วก็กระเทียม กระเทียมจริงๆ เมนูเขาไม่มีนะคะ แต่เทสซี่ชอบกินกระเทียม จะใส่ไปด้วย เนยก็ประมาณ 20 กรัมนะคะ ผัดเขาให้หอมก่อน ผัดเขาให้หอมก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ถั่วลันเตาลงไป ใครมีถั่วลันเตา สดก็ใส่สดนะคะ จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง จะได้อร่อยอร่อย ก็จะตุ๋นนานหน่อยประมาณ 30 นาที แต่ของเทสซี่นี่ไม่นาน เพราะว่าเป็นถั่วลันเตากระป๋องนะคะ เดี๋ยวรอสักหน่อยนึง ควันขโมงโฉงเฉงอีกแล้ว ยังไม่ได้ที่ เราก็จะผัดหอมนี้นะคะ ไปประมาณ 5 นาทีนะคะ 5 นาที เทสซี่ก็จะใส่ แฮมเราไปด้วย จัมโบ้ของเราลงไปด้วย หั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ เรียบร้อย ก็ผัดไป ผัดไปพร้อมกันเลย แฮมเขาก็จะมีรสเค็ม รสอะไร รสชาติอะไรของเขาอยู่แล้ว นะคะ แล้วแต่ว่าแฮมจะเป็นแฮมอะไรนะคะ แฮมสมุนไพร แฮมอะไรพวกเนี้ย เลือกดูนะคะ เลือกเอาตามใจชอบ รอสัก 5 นาทีก่อนนะคะ 5 นาทีไฟกลางของเทสซี่ก็ประมาณนี้นะคะ เทสซี่จะใส่ ถั่วลันเตาลงไป หมดกระป๋องเลยก็ป๋องนี้ก็ 860 กรัมค่ะ ประมาณ 860 กรัม ค่ะใครมีถั่วลันเตาสดก็ใส่แบบสดนะคะ รสชาติก็ จะ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สดก็850กรัมก็ได้ ลดลงมาหน่อยก็ได้เป็นไงคะทุกคน เห็นไหม นี่มันเละมันสุกมาแล้วค่ะเนี่ยกระป๋องอ่ะ แล้วเทสซี่จะใส่ ไวน์ขาวลงไป100กรัมนะคะ อันนี้กับน้ำหนึ่งไม่ใช่ค่ะขอโทษ ไวน์ขาว100 ml แล้วก็น้ำเปล่า100 ml นะคะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว รวมกันเลย รวมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วสุดท้าย เกลือพริกไทยค่ะ ใส่ไปนะคะเกลือพริกไทย เดี๋ยวเทสซี่จะ ใช้อีกมือหนึ่งค่ะ ร้อยแล้วค่ะเกลือพริกไทยเทสซี่เห็นไหมนี่ เป็นเม็ดๆใส่ไปเรียบร้อยเมื่อกี้ใช้2มือค่ะ เพราะว่าเทสซี่ จับกล้องไปด้วย <laughs> มือหนึ่งนะคะ ถนัดดี แบบนี้ ตั้งกล้องมันก็โอ้โหมัน หาที่ตั้งลำบากกันค่ะ เราก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายใช่ไหมอร่อยได้เหมือนกัน <laughs> นะคะเทสซี่จะ ปิดฝา แล้วก็ จะอบเข้าไว้ปิดฝาสัก10นาทีก่อนหรือ15นาที เพราะว่านี้เขาสุกแล้ว ถ้าเป็นถั่วลันเตาสดก็ประมาณ30นาทีนะคะทุกคน เอาละ ปิดฝาไว้เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อีก10นาที 10นาทีผ่านไป ควันโฉมงโฉงฉุย กลิ่นถั่วลันเตากระป๋อง <laughs> ฉุยออกมาเชียว มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง คนเขาสักหน่อย เหมือนสตูถั่วลันเตาไหม สตูถั่วลันเตาไวน์ขาวเงี้ย ใช่ไหมทุกคน จะชิมก่อนนะคะว่าเป็นยังไง มันก็หวานๆอยู่นะหวาน หวานเนาะหอมใหญ่ไวน์ขาวอ่ะ เนซี่ก็พอใจอร่อยละ เพราะถั่วลันเตากระป๋องมันก็ นิ่มสุกมาอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครใช้ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาสดก็ 30 นาทีนะคะทุกคน ก็ตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆนะคะ 30 นาที เทสซี่ก็จะพอแล้วเนี่ย ก็ไวน์ขาวก็ใช้ไวน์ขาวสำหรับทำอาหารนะคะทุกคน แล้วก็ชิมรสชาติเอา เทสซี่ก็จะไม่ใส่อะไรละผงปรุงผงเปริงอะไรก็ไม่ใส่ละ ชิมเอาค่ะทุกคน พอใจแล้วก็โอเค เดี๋ยวเราก็จะยกเสิร์ฟกับขนมปังของเรานะคะ หรือไม่ก็ข้าวไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ขนมปังของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะกินกับข้าวก็ได้นะคะ โอเค Bon appétit ทุกคน